รีวิวเครื่องเล่นเทป CD แล้วก็วิทยุนะครับ เป็นยี่ห้อ Sony Model CFD-E500TV ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ ตัวนี้เป็นแบบหูหิ้วนะ ทรงสวยนะครับ มีรอยบ้างตามกาลเวลานะครับ สินค้ามือสองโฮตามาตัวนี้เป็นนาฬิกาได้ด้วยนะครับ ตั้งปลุกตั้งปิดได้นะฮะเลข serial ทุกอย่างยังอยู่ ตัวนี้จะเป็นช่องใส่ถ่าน backup นะครับ ไม่ใช่ช่องใส่ถ่านของเครื่องนะฮะ เป็นช่องนาฬิกาโดยเฉพาะใช้ถ่าน 2A 3 ก้อนนะฮะ เพื่อการตั้งนาฬิกานะครับ ในช่อง YouTube ผมมีสอนตั้งนะฮะ ตัวนี้ใช้ไฟ 220 โวลต์บ้านเราเสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะฮะ มีสายไฟแถมให้พร้อมใช้ครับ เริ่มต้นก็เสียบสายไฟที่แถมให้ไปนะครับ เสาวิทยุไม่หักไม่งอนะครับ ตรงรุ่นนะครับ เสียบปุ๊บมันก็จะขึ้น standby นาฬิกาตรงนี้นะครับ กดปุ่ม power ตรงนี้นะฮะ หน้าไฟปิดนะครับ ส่วนนี้จะเป็นฟังก์ชันพวกตั้งปลุก ตัวนี้จะเป็นตัวตั้งปลุก ตัวนี้เป็นตั้ง sleep ก็คือตั้งปิด 120 นาที ปุ่มตรงกลาง พวกนี้จะเป็นตัวตั้งนาฬิกาทั้งหมดนะครับ โซนนี้ ส่วนตัวนี้เป็นตัวเพิ่มไฟลดไฟ แล้วก็เป็นปุ่ม snooze สำหรับระบบอันนี้นะฮะ ระบบนาฬิกานะครับ ตั้งปลุกนะฮะ สามารถปิดเพิ่มแสงได้ 3-4 ระดับ แล้วก็สามารถ drop ปิดหน้าจอได้นะฮะ เวลาเรานอนอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อไม่ให้แยงสายตาเรานะครับ ฟังก์ชันก็จะมี CD นะครับ วิทยุแล้วก็เทป อันนี้หูฟังเสียงปกติบวกลบนะครับ อันนี้กอซ้ายกอขวา อันนี้จูนคลื่นวิทยุ อันนี้ next reverse pause play stop อันนี้ record ระบบวิทยุระบบเทปนะครับ เครื่องนี้อาจจะ CD ลงเทปแล้วก็อาจจะวิทยุลงเทปได้นะครับ เริ่มต้นระบบ CD นะครับ หน้าจอทุกอย่างเป็น LED หมด แล้วก็ติดหมดไม่มีดำนะครับนะฮะรองรับ Audio Disc นะครับ ไม่ได้รองรับ MP3 นะครับ อ่านเร็วนะฮะ ตัวนี้กด play นะครับ แผ่นก๊อปแผ่นลอยอ่านปกตินะครับ Next track นะครับ เดี๋ยวผมทดสอบอัดนะฮะ อาจจะวิทยุลงเทปก็คือใส่ม้วนเทปด้านคว่ำนะครับ กด record 2รอบนะ กดรอบแรกมันจะ standby จะกระพริบเห็นไหมฮะ แล้วกดอีกรอบหนึ่งปุ่มแดงเนี่ย อันนี้ก็คือ record แล้ว ถ้า record นิ่งก็แปลว่า copy แล้วนะฮะจะมีเวลาบอกหมดนะว่าอัดไปเท่าไหร่นะครับ ในเวลาของ CD นะฮะ ระบบเทป CD ทุกอย่างเต็มระบบนะ เทปกอซ้ายกอขวาได้ทุกอย่างนะครับ เสียงดีระบบแยกสตูดิโอซ้ายขวานะครับ ถ้าจะหยุดอัดชั่วคราวให้กดตรงนี้นะครับ มันจะกระพริบนะครับ อัดต่อก็กดอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าหยุดอัดเลยกด stop นะครับ จะหยุดตัดนะครับเดี๋ยว stop CD นะครับ แล้วก็มาปุ่มที่3นะครับ กอซ้ายกอซ้ายกอขวาเต็มระบบนะ มีเลขบอกนะครับ อันนี้ที่อัดจาก CD เมื่อกี้นะฮะ ม้วนเทปโดนอัดหลายรอบนะฮะเสียงก็จะ drop หน่อยถ้าเป็นม้วนเปล่าเลยก็จะเสียงดีมากนะครับ มีเวลาบอกหมดนะฮะว่าอัดไปเท่าไหร่เล่นไปเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้นะครับต่อไปก็ ระบบวิทยุนะฮะตรงกลางนี้นะครับ กดอีกรอบหนึ่งจะเป็น AM นะจูนคลื่นก็บวกลบตรงนี้
ชาติได้ดำเนินโครงการ
เวลาเจอคลื่นจะหยุดเองนะครับ กดอีกรอบหนึ่งจะเป็นระบบทีวี
อาสา
Channel ทีนี้ Channel บ้านเราจะรับได้1 กับ2 Channel 3 Channel ประมาณนี้นะครับ มีทั้งหมด 12 Channel นะครับ อันนี้ระบบทีวี Channel นะฮะกดอีกรอบหนึ่งจะเป็น FM นะฮะ FM จะเป็น 90 เมกะเฮิรตซ์นะครับคลื่นบ้านเรานะครับ
พิจารณาเรื่องมัญญาตเขาเรียกมัญญาตทนายความ ไม่ใช่มารยาทเขาเรียกมัญญาตทนายความ
เอาระบบอัดก็เหมือนเดิมกด Record เหมือนเดิมเหมือนอัด CD เมื่อกี้นะครับ
แล้วสภาทนายความก็มีมติให้ถอนใบ
ต่อไประบบเทปนะครับก็กดที่เทปปุ่มที่3นะครับ ทดสอบฟังเสียงดูนะฮะก็ซ้ายกับขวาเต็มระบบนะเทปนะครับ
眩しい太陽、私は楽しい。あの日から初めての口づけに七色の愛の花が咲く、愛の花が咲く、愛の花が。
ระบบอัดนะฮะกอนะครับกอก็จะมีเลขบอกเลยนะฮะ เลขนับถอยหลังอย่างนี้เลยนะครับ กอซ้ายกอขวานี่กอซ้ายนะฮะนี่กอขวานะครับ เลขก็จะเพิ่ม นะครับ กอลงเลขก็จะลดนะครับ A
私の恋、誰も知らない。
โอเคนะครับปิดเครื่องก็ตัวนี้นะครับจบการรีวิวครับขอบคุณครับ